มารีวิววิธีการใช้งานตัวปั๊มลมนะครับของยี่ห้อ 70 ไมล์นะครับ ตัวนี้นะเป็นสายนะครับ รถยนต์ล้อ 17 นะครับ ตอนนี้ยางมันค่อนข้างแบน ก็เลยมาลองเสียบซื้อเสียบดูเป็น 27.5 ปกติต้อง 32 หรือ 34 นะครับ วิธีการตั้ง ก็ตั้งเลยเนี่ยอันนี้ 34.5 ลบ 34 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาปั๊มลมดูว่าจาก 27.5 เนี่ยไปถึง 34 เท่าไหร่นะครับโดยการกดปุ่มนี้นะฮะ เอาเลย เสียงค่อนข้างดังนะครับ ลมค่อนข้างสั่นด้วย นะครับ 28นะครับ29ครับ30ครับ ผมจะตั้งที่นาทีที่ 30 วินะครับ ตอนนี้ผ่านไป 46 วินาทีแล้วนะครับ 48 วินาทีแล้วนะครับ32นะครับ เป้าหมายคือ 34 นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับจะมีเครื่องสูบอยู่ด้านหลังนะครับ หรือว่ามีหลายๆขนาดนะเดี๋ยวแชร์ขนาดให้ดู 33นะครับ ส่วนตัวสายตัวนี้ จะไปต่อกับตัว ที่จุดบุหรี่นะฮะในรถยนต์นะครับโอเคถ้าเกิด34แล้วเนี่ยมันน่าจะหยุดเลยนะครับลองดู34นะครับดูดิว่าจะหยุดเลยหรือเปล่า ใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับ30วินะครับ ได้34นะครับ